หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการแสดงชุดต่อไปโดยคุณ bie เดอะสตาร์ครับมาในบทเพลงลมหนาวสุนารีราชสีมาก็ร้องในบทเพลงค่ำแล้วนะครับ
เอาลมหนาวก่อนนะฮะ
ดอกไม้ ชวนให้มองร่อนชม ช่าง สุขสมเพลินตาน่าดู ชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ยยามรัก สมดังฤทัย อิน ดูสิ่งใด ก็แลวิไล แจ่มใสครัน พลัง ความรัก มักจะพาใจฝัน เมื่อรักนั้น สุขสม จิต
ระหว่างนี้ผมแทรกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ เรื่องที่คุณยุทธนามุกดาสนิทเนี่ยกำกับนะฮะ
ครับ
ตอนที่บี้ร้องเนี่ยนี่เป็นภาพยนตร์เพลง บี้เนี่ยแสดงเป็นคนเหนือ
อืม
ซึ่งเคยปลูกฝิ่น
ครับ
ในอดีตเนี่ยนะครับซึ่งมีโครงการของพระเจ้าอยู่หัวทำให้คนไทยบนเขานั้นเลิกปลูกฝิ่น เช่นเดียวกับตอนแรกเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เพลงใกล้รุ่งก็จะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์เพลงที่ว่านี้เช่นเดียวกัน
ครับ
ส่วนสุนารีราชสีมานั้นสะท้อนชีวิตของคนในภาคอีสาน ซึ่งสามีต้องไปทำงานในเมือง
อืม
พื้นดินแตกระแหง แม่ต้องเลี้ยงลูก